โอ้ยอย่างนี้ก็อันตรายเลยเนี่ยพออัดจอปุ๊บแม่งดับเลย คือราคาค่อนข้างสูงอะคือล่าสุดของ SanDisk มันเมื่อวานไปดูที่งานมีออกมาเต็มเลยนะ ตัวสำเร็จรูปอะมีเป็นแฟลชไดรฟ์ก็มีแต่ช้าหน่อย คือไอ้พวกแฟลชไดรฟ์ของ SanDisk อะที่เราเห็นนะครับ ที่แบบแฟลชไดรฟ์เสียบตูดได้เลยอะของมือถืออะความเร็วมันอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย เมกต่อวิ ซึ่งก็แบบว่าอยู่ในระดับพอๆกับพวก เอส ดี card อะไรเงี้ยแต่ว่า เอส เอส ดี ตัวเนี้ยที่เราใส่เข้าไปมันความเร็วมันอยู่ที่ประมาณสามกิกหรือสี่กิกต่อวิเลยนะ คือเร็วกว่าประมาณ หกเจ็ด เท่าอ่ะ อ่ะ ลองดูนะครับ นี่ทุกคน คือพอเราเสียบแบบไม่ต่อไฟเพิ่มอ่ะ เสียบแบบภาพจินตนาการที่เราคิดว่าจะซื้อมาใช้แบบนี้ มันไม่ติดนะ เราจะต้องทำการเสียบไฟต่อเพิ่มด้านข้างนี่นะฮะ ไม่ติดอีกเฮีย <laughs> พอขันน็อตปิดปุ๊บไม่ติดเลย อ่ะติดแล้วทุกคน ติดแล้วครับ ไฟติดแล้ว ตอนนี้ไม่ขึ้นละ พออัดจอปุ๊บแม่งดับเลย ใครมี power bank แรงวะ อันนี้น่าจะแค่สิบ สิบห้าวัตต์
ไม่เสียบตรงเลยอะครับเสียบชาร์จแบตเลยอะ
เสียบตรงได้กี่วัตต์วะเนี่ย โอ้ยอย่างนี้ก็อันตรายเลยเนี่ย อ่ะโอเค มาละ ขึ้นมาเป็นลานเสียงละ อ่ะ จะลองอัปโหลดวิดีโอ หก ไฟล์นะครับ เข้าไปใน เอส เอส ดี ตัวนี้ เข้ามาที่แอปรูปภาพใช่ไหมเลือกรูปภาพหรือวิดีโอเสร็จปุ๊บ เรากดบันทึกไปยังแอปไฟล์นะครับ ปุ๊บ แล้วก็ให้มาเลือกที่ตัว เอส เอส ดี ที่มันขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วก็กดบันทึกนะครับ เสร็จแล้ว เร็วจัด วิดีโอ หก อัน กดปุ๊บ มาปั๊บครับ เร็วจัด อันนี้คือข้อดีของความเร็วของ เอส เอส ดี ที่แบบเราสามารถเลือกความเร็วมาใส่ได้นะ ก็เสร็จเลยอ่ะ ได้แล้ว ตอนนี้ไฟล์ก็อยู่ในนี้เรียบร้อยนะครับ ในเครื่องก็สามารถลบทิ้งได้เลย